สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทำพะแนงไก่นะคะ ทำง่ายอร่อยมาก ไปดูกันเลย ขั้นแรกก็เอาไก่ออกมาสับเป็นชิ้นๆ หั่นพริก หั่นพริกหยวก หั่นใบมะกรูดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นเทกะทิกล่องลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดกับกะทิให้เป็นเนื้อเดียวกัน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส ซอสหอยนางรม ผัดเครื่องให้เข้ากัน ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย ใส่พริกกับใบมะกรูดลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ